หก ผลไม้ที่ไม่ควรกินตอนท้องว่าง สวัสดีค่ะ พยาบาลจุ๋ม ชาแนล ช่องทางการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องผลไม้ ซึ่งดีต่อสุขภาพมากๆ แต่วิธีการกินหรือช่วงเวลาการกินก็มีผลค่ะ โดยเฉพาะการรับประทานผลไม้บางชนิดในช่วงเช้าหรือท้องว่าง อาจส่งผลเสียต่อระบบย่อยอาหาร กลายเป็นผลร้ายมากกว่าผลดี ซึ่งผลไม้ที่ควรหลีกเลี่ยงเมื่อตอนท้องว่างก็คือ หนึ่ง ส้มค่ะ ส้มเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมสำหรับอาหารเช้า แต่การรับประทานเมื่อท้องว่างอาจเป็นอันตราย เนื่องจากส้มมีน้ำตาลและกรดอินทรีย์สูง ซึ่งจะระคายเคืองเยื่อบุกระเพาะอาหาร เพิ่มกรดในกระเพาะและทำให้เรารู้สึกอึดอัด สำหรับน้ำส้ม วิตามินซีในน้ำส้มอาจทำปฏิกิริยากับกรดในกระเพาะอาหารได้ หากบริโภคในปริมาณมาก อาจทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารได้ด้วยค่ะ สอง มะเขือเทศดิบ มะเขือเทศมักเป็นวัตถุดิบยอดนิยมในจานสลัดยามเช้า แต่แท้จริงแล้วอาจไม่เหมาะสำหรับการรับประทานเมื่อท้องว่าง เพราะสารเพคตินและฟีนอลิกในมะเขือเทศจะทำปฏิกิริยากับกรดในกระเพาะ ทำลายเยื่อบุและทำให้เกิดอาการปวดท้อง โดยเฉพาะในผู้ที่มีโรคกระเพาะอาหารค่ะ สาม ลูกพลับ ลูกพลับเป็นผลไม้ที่ควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่งเมื่อท้องว่าง เนื่องจากมีสารแพนทินและเพคตินในปริมาณสูง เมื่อรับประทานขณะท้องว่าง กรดในกระเพาะจะทำปฏิกิริยากับสารเหล่านี้ จนเกิดเป็นนิ่วในกระเพาะได้ค่ะ อาการที่อาจเกิดขึ้นได้แก่ ปวดหัวใจ คลื่นไส้ อาเจียน แผลในกระเพาะ หรือแม้กระทั่งเลือดออกในกระเพาะ สี่ สับปะรด สับปะรดมีสารอินทรีย์และเอนไซม์โบรมีเลน ที่ออกฤทธิ์แรงต่อเยื่อบุกระเพาะและลำไส้ หากรับประทานก่อนอาหารจะทำลายผนังกระเพาะอาหารได้ การรับประทานสับปะรดเมื่อท้องว่าง อาจทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ ปวดท้อง เวียนศีรษะ และอาการแพ้ต่างๆ ซึ่งอาจคงอยู่ตลอดทั้งวัน และส่งผลต่อการทำงานของเราได้ค่ะ ห้า แตงกวา ในจานสลัดอาหารเช้า มักมีส่วนประกอบของแตงกวา หรือแม้แต่ผักเคียงข้างจาน ก็มักใช้แตงกวาเป็นหลัก แต่รู้ไหมคะว่า การรับประทานแตงกวาเมื่อท้องว่าง อาจทำให้เกิดอาการปวดท้อง แสบ จุกเสียด ท้องอืด และรู้สึกไม่สบาย ผู้ที่เป็นโรคกระเพาะยิ่งไม่ควรรับประทานแตงกวาเมื่อท้องว่าง เพราะจะทำให้อาการแย่ลง โดยเฉพาะหากแตงกวาไม่สะอาดหรือไม่ได้ปอกเปลือก และ หก ค่ะ ลูกแพร แพรมีเส้นใยหยาบที่อาจทำลายเยื่อเมือกของกระเพาะอาหาร โดยเฉพาะแพรที่ยังแข็ง นอกจากนี้นะคะ ยังมีน้ำตาลสูงและย่อยยากในช่วงเช้าที่กระเพาะยังอ่อนแออยู่ ควรรับประทานลูกแพรหลังอาหารหลักประมาณ สามสิบ นาที และเคี้ยวให้ละเอียด หากรับประทานในช่วงเย็นจะช่วยลดน้ำหนักได้ค่ะ ทั้งนี้นักโภชนาการแนะนำให้เลือกรับประทานอาหารเช้าที่ไม่สร้างภาระต่อระบบย่อยอาหาร แต่ยังคงมีคุณค่าทางโภชนาการสูง เนื่องจากหลังการนอนหลับอย่างยาวนาน กระเพาะอาหารจะว่างเปล่าและหลั่งกรดมาก หากไม่รับประทานอาหารเช้าหรือรับประทานผิดวิธี กรดจะไม่ถูกนำไปทำให้เป็นกลาง ส่งผลให้เกิดการระคายเคือง ปวดหรือแผลในกระเพาะอาหารได้ การเลือกเวลาในการรับประทานผลไม้มีความสำคัญไม่แพ้การเลือกชนิดของผลไม้นะคะ เพื่อให้ร่างกายได้รับประโยชน์สูงสุด และหลีกเลี่ยงผลเสียที่ไม่จำเป็นค่ะ ใครชอบทานผลไม้เหล่านี้ตอนท้องว่าง ควรปรับเปลี่ยนระยะเวลาการรับประทานนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราค่ะ เพราะสุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ